สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดหลักฐาน ทิมพิธาเห็นชัดไม่เคยลืมอดีตภรรยา จากกรณีนี้ได้มีการเผยแพร่คลิป นาทีต่ายชุติมาและพิมพิธาเจอกันที่ห้างแห่งหนึ่ง และเป็นช่วงที่ต่ายนั้นได้เดินลงมาส่งน้องพิพิมให้คุณพ่อ ก่อนจะโบกมือลา bye bye ก่อนที่ต่ายจะเดินไปทำเอาทั้งพิมพิธาและน้องพิพิมมองตามแม่ต่ายตาไม่กระพริบเลย งานนี้เหล่าแฟนคลับที่เชียร์กันอยากให้กลับมาคืนดีกันนั้นลั่นห้างกันเลยทีเดียว โดยมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งออกมาเผยแพร่คลิป ได้ระบุข้อความว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่า พ่อทิมกับแม่ต่ายทำเอาคลิปนี้ คืนเดียวคนดูแห่ดูกันเกือบ 6 ล้านเลยทีเดียว ต่อมาชาว TikTok บัญชีรายชื่อหนึ่ง ได้เผยแพร่คลิป ช่วงนาทีที่ต่ายชุติมาและทิมพิธานั้น และน้องพิพิมถ่ายรูปคู่กัน จะได้เห็นว่าตัวแนบชิดกันเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาแฟนๆ แห่จิ้นกันเป็นจำนวนมาก และยิ่งทำให้เราจิ้นกันไปอีก เมื่อเข้าไปส่องไอจีทิมพิธาแล้วเห็นว่าไม่เคยลบรูปอดีตภรรยาเลย ซึ่งพิมพิธาเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้รายการวูดดี้ว่าหลายปีที่ผ่านมา แยกทางกับต่ายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว และตอนนี้พีพิมได้ 7 ขวบ เริ่มรู้เรื่องสนุกกับการช่วยพ่อหาเสียงพอสมควร คนอื่นมีแม่ยก แต่ผมมีลูกยกครับ ส่วนทางต่ายชุติมาก็ได้มาให้สัมภาษณ์ เห็นที่มีภาพอย่างช่วงสงกรานต์ภาพเหมือนที่ไปทานข้าวด้วยกันปกติเจอกันบ่อยไหม เห็นว่านานๆทีเจอกันตามเทศกาลมากกว่าค่ะ อย่างภาพวันนี้เป็นคริสต์มาสล่าสุดจะเป็นวันเกิดพี่พิมพ์แล้ว ตกลงยังไง เราจะเจอกันช่วงเทศกาลโน่นนี่นั่นหรือยังไงคะ ไม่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 อย่างนั้นค่ะ คือความหมายถึงอาจจะเริ่มต้นจากน้องพิพิมพ์อยากทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา ก็อาจจะเริ่มต้นจากการแบบหาโอกาสจังหวะที่เหมาะสมมากกว่าค่ะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากโซเชียลนิวอัปเดต ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ